อันนี้เป็นหมากกลนะครับ จากเกมจริงของผมเอง ซึ่งเกมนี้ผมไปชนะมืออันดับหนึ่งของประเทศไทยทำให้ได้แชมป์สนามหลวงนะครับ หรือแชมป์การกีฬาแห่งประเทศไทย นั่นแหละซึ่งเป็นแชมป์ที่แบบถือว่ามีศักดิ์สิทธิ์สูงที่สุดละในวงการนะครับโอเคเรามาดูกันผมเป็นหมากขาวนะ ตอนนี้ผมจะเดินอะไรดี ถ้าท่านใดอยากคิดก็ลองกดหยุดพอสไว้ได้นะครับโอเคผมเลยละปึ้งตาแรกกินนะครับ ขุนต้องกินเพราะกินเบี้ยไปแล้ว เส้นม้าไปหนึ่งตัวเอาม้าลุกครับปัง ลุกครับขุนต้องถอยนะถอย โคนกินเบี้ยลุกครับ ไม่ลุกไม่ลุกโคนกินเบี้ยไล่เรือ ถ้าเรือมาตอนนี้เสร็จเลยนะครับซึ่งเกมจริงเขาไม่ได้เดินเพราะเขามองเห็นเพราะว่า ผมจะลุกขุนถอยและลุกคาด อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเอาเรือกินโคนเนี่ยเบี้ยกินเนี่ยขุนกินเนี่ยตัวมันโล่งๆเดี๋ยวโดนเรือลุกอะไรไปมาเนี่ย สีดำก็จะไม่รอดแน่นอนครับ โอเค เรามาดูตรงนี้กันในเกมจริงนะสีดำก็เลยเลือกถอยเรือไปตานี้เพราะว่าถ้าถอยสุดไม่ได้นะเดี๋ยวมาดูว่าโดนอะไร โคนลุกขุนถอย ม้าลุกขุนหลบแล้วเดี๋ยวโคนฉลับอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรือกดอย่างเงี้ยแล้วติดตายคามุมนะครับ เขาเลยเลือกถอยมาอย่างนี้ เนี่ยเรือเลือกถอยไปตานี้นะครับในเกม ผมก็เลยเอาโคนลุกเข้าไปอีก ขุนถอยตาเดียวนะครับม้าลุกเข้าไปอีก ขุนถอยตาเดียวนะครับโคนไล่เรือนะครับ โอ้โหเกมนี้นะ ผมก็เลยได้กินเรือเดี๋ยวเรามาลงสรุปหมากกันดีกว่าเช่นเดี๋ยวลองดูว่า หลังจากสมมุติว่าเราไล่อะไรกันไปแล้วเนี่ย อะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวดูนะเบ็ดเสร็จนี่ผมเหลืออะไร ผมก็จะเหลือโคนม้าสองเรือโคนม้าแลกกันเรือแลกกัน ผมเหลือเรือกับสองเบี้ยสู้กับม้าโคนเรือนี่5แต้มนะเบี้ยนี่1แต้ม2ตัวเป็น7แต้มม้านี่3โคนนี่ 2.6 5.6 เท่ากับว่าผมเป็นต่อนี่ 1.4 นะบวกกับหมากมันโล่งๆแล้วมีเบี้ยตรงนี้ผมมีโอกาสกินฟรีตอนนี้หมากผมเป็นต่อถึงชนะจากนั้นก็ บุกเข้าทำต่อเนื่องนะ แล้วก็ชนะได้ไปที่สุดแต่ว่ามันเกิดมาจากการแซกม้านั่นแหละคือเส้นม้าไปนะครับแล้วบุกเข้าทำต่อเนื่อง ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ ช่อง GMWarot ทาง YouTube นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ